สวัสดีครับ มื้อนี้มาส่งงานครับ ส่งงานโซลาร์เซลล์ของคุณพ่อจอย บ้านโนนสว่าง บ้านโนนสว่างครับ อันนี้เป็นชุดโซลาร์เซลล์ 750 วัตต์ 3 แผงนะครับ 750 วัตต์ 3 แผง ท่อน้ำออก 2 นิ้ว ขณะนี้เวลา 11 นาฬิกา 15 นาทีครับ โอ้ น้ำไหลจวกๆ เป็นไงครับคุณพ่อ เป็นไงครับ ตั้งแต่ได้น้ำใช้ฟรีมา
ได้น้ำหลายอยู่ครับ
ครับ น้ำพอใจอยู่ตัวครับ
ครับ
โอ้
ได้น้ำ
น้ำโอเคเลยครับนี่ นั่นละ อันนี้ทีมงานสวนคุณวีนะครับ สวนคุณวีพันธุ์ไม้ เส้นทางลัดกกค้อ อำเภอนากลางนะครับ มาติดตั้งให้ 3 แผง 330 วัตต์ 3 แผงนะครับ เป็นปั๊ม submerse นะครับ submerse DC มอเตอร์ brushless นะครับ พร้อมกล่องควบคุม อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดนาครับ เบิ่งท่งนาเพิ่นเฮ็ดนา เพิ่นสิได้ดำนาก่อนหมู่ครับ เพิ่นสิได้ดำนาก่อนหมู่ ปวดน้ำไหล ว้า แค่นี้แห้งลงไปครับ ของเพิ่นได้ใช้น้ำฟรี คันสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ สวนคุณวีพันธุ์ไม้ 0812555455 ครับผม คันสนใจอยากเบิ่งงานก็เส้นทางลัดจากบ้านโนนสว่างมา อันใดก็คือโรงงานน้ำตาล
มาโรงงานน้ำตาล
ครับ โรงงานน้ำตาล สวนเพิ่นสิอยู่ทางซ้ายมือดอกครับ นะครับ อันนี้สิเป็นเส้นทางลัดมาโรงงานน้ำตาล สวนเพิ่นสิอยู่ทางซ้ายมือ ครับ ผู้ใดอยากใช้น้ำฟรีมาเบิ่งเด้อครับเด้อ รีบติดตั้งด่วนก่อนที่คุณจะไม่มีน้ำทำนา ขอบคุณครับ